อาจารย์ชัยที่นี่จูเอมนะ
ครับผม
จูเอมแปลว่าเปรี้ยวหวาน
ครับ สวัสดีครับ วันนี้
ใครเอามีดมาใกล้ผมล่ะ
อ่ะก็ ขอโทษนะครับแม่ค้าขออนุญาตถ่ายนะครับผม
ได้ไม่เป็นไรมาจาก
มาจากไทยครับ มา ขออนุญาตถ่ายนะครับ อันนี้เป็นที่ท่องเที่ยวอะไรอ่ะ ช่างกุ้งถามเขาหน่อยดิ
อันนี้
โอ้เป็นกระบองบาน
ถามพวกน้องๆ
ไม่ เออ
บางวัด
อ่ะ ก็ มามุงแล้วครับ มุงแม่ค้าแล้ว เห็นแม่ค้าสวย อ้าว เดี๋ยว สั่งครับสั่ง อัน สั่ง มันโอ้ยแต่เนาะ มันโอ้ย <laughs> บางทีผมก็ยังสื่อสารกันยังไม่เข้าใจเลยครับ ผมก็ลงมาสลึกเลย <laughs> ลึกเลยครับ ลงมาในประเทศเขมรครับผม ก็ มาเห็นแม่ค้าครับ มาเห็นแม่ค้า แต่แม่ค้าไม่เปิดแมสให้เราดูหน้าตาเลย อ่ะ นี่ก็ อ่ะเราก็ตามวัยรุ่นไปครับ เมื่อกี้ก็มุงจีบแม่ค้าอยู่ แต่ก็ไปจะนั่งตรงไหน อ่ะ อ้าวนี่ครับ เริ่มที่จะเถียงกันแล้ว <laughs> เริ่มที่จะเถียงกันแล้วครับ อ่ะ <laughs> ฟิวว้าว อันนี้ก็ตามใจวัยรุ่นครับ เพราะวัยรุ่นพาผมลงมาสลึกสลึกเกิน มาเข้ามาในประเทศเขมรเลย <laughs> อ่ะ เราก็ เดินลงไปเลยครับ มัน ก็ไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่ครับผม ก็เหมือนเหมือนกันกับประเทศไทยนี่แหละ ก็ เพียงแค่
ภาษากัมพูชา
เป็นแค่ภาษาเนาะ
เนาะ
ภาษาที่เราสื่อสารกันไม่เข้าใจนิดหน่อย แล้วก็นี่เจ้าภาพเรา เจ้าภาพเราก็คือเม่งฉาย <laughs> ครับ มา นี่ครับ เราก็มานั่งเล่นแบบ ริมคลอง เขาเรียกว่าริมคลอง ขออนุญาตนะครับผม อ๋อมันแจ้งใหญ่ไทย ส้มทอดรูแต่จอ <laughs> เย่ อูสะอาดลัง สะอาดลังมึงกุยโอ้มือหนุ่มมันเนี่ยมือ เย่ เย่โยตุเจ้าหาไทยบ้านตรุย <laughs>
น้องใจซิมบ้าน
อ้าว
จ้ะ
เนี่ยเห็นไหม ว่าแล้ว
บ้านใหญ่บ้านก็น้ำตัวไทยทำนองไหม
พอผลสุดท้ายเขาก็มาลงที่เหม่งฉายเราอยู่เหมือนเดิม บอกว่าหล่อที่สุดในทีมงาน <laughs>
ตอนนี้เราจะนี่
เอาไปแล้ว เราจะไปนั่งอยู่ตรงไหนอ่ะ นี่แหละ เวลาหันกล้องออกก็ <laughs>
ต้องกุยนะ
น้องกุยนะ น้องกุยนะ
คุยตอนไหนได้จุ่มนี่
อ้าว
เนาะคุยได้ป่ะ
ไอ้แต่พันนี้จ้ะพันนี้ให้
เฮ้ยเขาบอกว่านั่งด้วยกันได้อ่ะจัดเลยพวกเรา <laughs>
คุยนี่ดัง
ปีหน้าของไม่ใช่
ไอ้โอย
เมื่อกี้ก็เคลียร์กันไม่ลงตัวพอผลสุดท้ายก็ได้ถอดรูปด้วยกัน <laughs>
ถ่ายรูปที่
เดี๋ยวเมื่อกี้ใครพูดไทยชัดแจ๋วเลยอ่ะ ฮะ ใครพูดไทยชัดแจ๋วเลย ใช่ไหม เคยไปอยู่ประเทศไทยไหม ไม่เคยแล้วทำไมพูดชัดแจ๋วเลยเมื่อกี้
ก็ไตรให้แดนนะครับ
อ๋ออยู่จากชายแดน เมื่อกี้พูดได้ชัดแจ๋วเลยอ่ะ โอ้โหสุดจัดเลย
คุยได้ เฮ้ย เอามาต่อเนี่ย
โอ้ย แปลว่าไปบ่อยใช่ไหม
แล้วก็
ก็ขึ้นมาบ่อยครับ
ส้ม คุยแตรพอมานร้อยตัว
ไม่ ไปฝั่งไทยบ่อย
บ่อยครับ
อ๋อ
ไทยกำลัง
ก็เลยพูดได้ ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
ครับอันนี้มาเที่ยวครับ
ครับผม มาเที่ยวกับวัยรุ่น พอดี เขาข้ามไปฝั่งไทยบ่อยไง ก็เลย ก็มาบ้าง แต่ถ้าเขาเอามา หมกในป่ามันก็
อันนี้มากี่วันนะครับ
<laughs> ไหน
มา
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับแล้วประมาณ 2-3 ชั่วโมงเดี๋ยวก็กลับแล้ว กรุง
ครับ
เขาอยู่ในเขาข้ามไปชายแดนไทยบ่อยเขาพูดไทยได้
เหรอ
เขาพูดไทยแบบชัดแจ๋วเลย
แล้ว หนูเป็นคนที่ไหน
ก็เป็นคนที่นี่แหละ สำโรงเป็นคนสำโรง นี่ มีแต่คนน่ารักครับมีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยที่มานั่งอยู่ตรงนี้ครับผม นี่ เฮ้ยใครเมื่อกี้ถามเมื่อกี้ใครเป็นคนถาม
จังดังถักหอก
อ่ะ ไอพอที่จะเลขไลน์เลขเฟซกันได้ไหม <laughs> เออ <laughs> เอารู้สึกว่าจะเริ่มไออะไรนะเนียมอายกันแล้วตอนนี้ อายแล้วอายสาวๆแล้วครับ เออ
ที่นี่กัมพูชา ภาษาเขาก็จะ
นี่ครับ ก็
ผมงงว่าเขาดื่มน้ำสุก
นี่ครับ
ยังไงตกลงอยู่นี่แหละเนาะ ไปไหนหรือยังไงบอกมา ไปที่ไหน
นี่ครับ
หรือยัง แล้วแต่จะไปกับไปด้วย
เดี๋ยวนี้ พูดไทยได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ พูดได้คนเดียว โอ้โหแปลว่าเก่งนะ
ถ่ายรูปทำไม
ฮะ
ถ่ายรูปทำไม
เดี๋ยว ไปลง YouTube
ทำยูทูบครับ
บอกว่าเขาพูดไทยไม่ได้เมื่อกี้เขาถามว่าถ่ายหนูทำไม
ก็พอได้คนเนี้ย
ก็บอกว่าเอาไปลง YouTube อย่างนั้นก็จบแค่นี้แหละจบคลิปแค่นี้แหละงั้นอ่ะ แต่ก็ฟังได้เนาะ ฟังได้แต่พูดได้นิดหน่อยอ๋อ
ชายคนนี้พูดไทยชัดแจ๋วเลย
เนี่ยคนเนี้ย พูดไทยได้ชัดแจ๋วเลย
ถ้าคนมารับเรียกคนปรัง
ใช่
คนปรังพูดได้หลายภาษา
ใช่ได้หลายภาษา อ่ะ <laughs> น่ารักมากเลยพูดไทยได้อ่ะเออ เออ นี่ครับแม่ค้าเดินเสิร์ฟเองเลยครับผมอ่ะ ก็เดินไป
แม่ค้าไม่เดินสืบแล้วจะให้ใครเดินสืบ
ลูกน้องสิครับ แม่ค้ามีสิทธิ์ตำอย่างเดียว เนี่ยก็เดินเสิร์ฟเองเลย
นี่มันเป็นอะไรลักษณะแบบบรรยากาศนะฮะ
ใช่ไหม อื้อหือ ครับ
ปกติเราสั่งอะไรกันกินวะเนี่ยไหนเหล้าไหนเบียร์
ก็
เม้ง
บรรยากาศเราแบบสบายๆครับผม มาอยู่ในประเทศอะไรนะประเทศอะไรนะ ประเทศอะไรนะ ประเทศกัมพูชานี่ แม่คนเขมรพูดไทยได้ชัดแจ๋วเลย ก็หลับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ